มือใหม่ที่อยากจะเริ่มเลี้ยงวัวต้นน้ำแบบใช้ต้นทุนน้อย ควรดูคลิปนี้นะครับ เพราะมีคำแนะนำให้พี่น้องได้ฟังกันด้วยนะครับ ไปดูกันเลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาววัวทุกคนนะครับ ก็วันนี้อยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับ สีตา ชาแนล นะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะพาพี่น้องมือใหม่ที่อยากจะเริ่มเลี้ยงวัวต้นน้ำนะครับ ผมจะพามา หานะครับชี้แนวทางและก็บอกแนวคิดของผมนะครับว่า ควรเลี้ยงวัวต้นน้ำแบบไหนครับ แบบที่ ยังจะแบ่งประเภทออกไปก็บางคนก็จะเลี้ยงแบบที่มีราคาค่อนข้างสูงนะครับ แล้วก็คุณภาพหรือว่าอะไรครับ แต่วันนี้ที่ผมจะมาแนะนำก็คือ วัวต้นน้ำที่ใช้ต้นทุนนะครับ น้อยนะครับ แล้วก็มีการขายที่แบบ ไปได้สองทางครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูไปพร้อมๆกันเลยครับ ไปครับ ครับ นี่ก็จะเป็นวัวต้นน้ำที่ผมจะมาแนะนำในวันนี้นะครับ ว่าเป็นวัวต้นน้ำที่ใช้ต้นทุน ค่อนข้างต่ำนะครับ แต่ว่า เรามีแนวทางการขายหรือว่าจ่ายออกนี่ ได้หลากหลายแนวทางครับ ก็คือวัว ที่เป็นวัวสีแดงนะครับ อาจจะมีเขานะครับ ที่ผมแนะนำวันนี้ก็คือวัว สีแดงมีเขานะครับ อาจจะเป็นลูกกระทบหรือว่าหูสั้นอะไรนะครับ เรา ซื้อแบบนี้มาเลี้ยงนะครับ เพื่อลดต้นทุนลงไปนะครับ แล้วเราค่อยอ่าครับพัน พัฒนาพัฒนานะครับ พันธุกรรมไปเรื่อยๆนะครับ อย่างกับชุดนี้นะครับ ผมจะมาแนะนำก็จะมีวัวเขาชุดนี้นะครับสามตัวนะครับ ซึ่งถ้าเป็น โดยตลาดทั่วไปก็อาอาจจะมีการขาย ไปทางแนวขุนได้หรือว่าแนวทางแง่เลี้ยงได้นะครับ แต่ซึ่งตัวนี้ผมก็ซื้อมาอย่างที่ผมเคยบอกคลิปนะครับ ว่าเราต้องซื้อในราคาที่มาแง่ขุนนะครับ เพื่อเราใจเอานะครับ มันจะไปได้ทางสองทางนะครับ แต่ตัวนี้ที่ผมมาแนะนำก็คือว่ามัน มันสีแดงแล้วก็อ่าโครงสร้างใหญ่ค่อนข้างน่าเลี้ยงนะครับ เหมือนจะเป็นสัตว์ไปแล้วนะครับ เหมือนจะเป็นสัตว์ไปแล้วนะครับ ตัวนี้ด้วยนะครับมีเมือกแล้วครับ นี่นะครับ ชุดนี้นะครับ เหมือนจะเป็นสัตว์ไปแล้วนะครับ ก็คือว่าที่ผมจะมาแนะนำก็คือมันตัวนี้เขาชุดนี้ผมซื้อมาในราคาแบบ อ่าผมซื้อมาในแง่อ่าแง่ขุนนะครับ แล้ว ผมก็ตั้งใจจะมาขุนนั่นแหละครับ แต่ว่าผมจะมาชี้แนวทางให้มือใหม่ที่อยากจะเริ่มเลี้ยงนะครับ ว่าเราซื้อแบบนี้นะครับ ดีกว่าที่เราจะซื้อแบบ หัวโล้นแบบแพงๆนะครับ เพราะว่ามัน ตอนเราขายออกนะครับ มันจะค่อนข้างยากกว่า ปกติทั่วไปนะครับ หนึ่งเลยนะครับ ราคา ราคาสูงนะครับ หนึ่งนะครับ ราคาสูง สองนะครับ ก็คือว่ามัน อาจจะได้ตัวจำนวนตัวที่น้อยลงนะครับ นี่ครับวัวแดงในชุดนี้นะครับ ซึ่งมีวัวสาวอยู่สองตัวนะครับ สองตัวก็คือตัวนี้กับตัวนี้นะครับผมยังไม่ได้ถ่ายลงให้พี่น้องได้ดูได้ชมกันนะครับเพราะว่า วัวยังติดอ่าไม่ค่อยอ้วนสักเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวผมจะ เอาหญ้ามาให้กินสัก สักพักหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูครับสองตัวนี้จะ ลงขายอยู่นะครับก็ถ้าท่านไหนสนใจก่อนก็ทักมานะครับหรือว่าโทรมาได้นะครับ สองตัวนี้นะครับหัวโล้นนะครับซึ่งมา เหมาชุดนี้มาด้วยกันนะครับ นี่นะครับ ที่ผมมาแนะนำก็คือว่ามัน สีแดงครับหนึ่งเลยครับเราก็ถ้าเป็นตัวผู้เราก็ขายไป แง่ขุนได้หรือว่าถ้าเราใส่น้ำเชื้อดีๆพันธุกรรมดีๆเราก็อาจสามารถจะ จ่ายไปทาง พ่อพันธุ์ที่ ฝูงแบบชาวบ้านทั่วไปได้นะครับอันนี้หนึ่งครับสองนะครับเราสามารถ ออกมาเป็นตัวเมียหรือว่าตัวผู้เราก็สามารถทำเขานะครับ ทำเขา เพื่อนะครับ เพื่อขายในแง่เลี้ยงก็ได้นะครับเพราะว่าหัวอย่างนี้ครับสีดีอยู่แล้วนะครับสีดีอยู่แล้วเราแค่นำ พันธุกรรมอีกหน่อยนะครับมาเสริมให้เขานะครับ เพื่อพัฒนาพันธุกรรมต่อไปนะครับ อย่างกับวัวโล้นตัวนี้นะครับก็ พัฒนาจากวัวเขาเหมือนกันนะครับ อย่างนี้นะครับพัฒนามาจากวัวเขาเหมือนกันนะครับ จะเห็นได้ชัดก็คือโครงสร้างที่ค่อนข้างสูงครับสูงก็โดยประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบบวกนะครับ ทั้งสองนะครับ ตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลงถ่ายให้ ลงถ่ายลงขายให้อีกทีนะครับเพราะว่าคลิปนี้ผมจะมาแนะนำมือใหม่นะครับที่อยากจะเริ่มเลี้ยงวัวคนแบบ ต้นทุนต่ำๆนะครับแล้วมีการตลาดจ่ายออกที่ไปได้หลากหลายแนวทางนะครับ ถ้าพี่น้องลองคิดดูนะครับ แต่ผมจะให้เปรียบสองชุดนะครับก็คือชุดนี้นะครับ ก็คือเป็นวัวเขาที่ค่อนข้างสีแดงนะครับ แล้วเราจะมาดูอีกชุดหนึ่งนะครับก็คือเป็นชุดชุดนี้นะครับหัวโล้นครับชุดนี้นะครับ ก็อย่างที่ผมได้เคยลงคลิปว่าครับว่าเป็นชุดนี้ เป็นหัวโล้นนะครับเป็นหัวโล้นซึ่งมีใบ F หมดนะครับบางท่านอาจจะว่าจะขายทำไมถึงขายแพงหรือว่าอะไรเงี้ยเพราะว่ามันมีใบพันประวัติแล้วอย่างกับลูกตัวนี้นะครับเป็นลูก ซี วาย นะครับ เป็นแม่ลูกนะครับเป็นลูก ซี วาย ลูกมีลูกตัวเมียนะครับก็เป็น สายพันธุ์มาดีครับมันก็ขึ้นอยู่กับสายพันธุ์นะครับ ตัวนี้ก็ท้องหนักนะครับท้องหนักแล้วนะครับท้องหนักนะมัน ราคามันก็จะค่อนข้างสูงกว่าวัวที่เป็น ชุดนี้นะครับ เราก็ต้องดูอ่าโดยรวมนะครับทั้ง รูปร่างลักษณะแล้วก็ พันธุกรรมนะครับ ว่าราคาที่มันแตกต่างกันไปเนี่ยมัน สามารถ ขายให้เกษตรกรได้ไหมหรือว่ามันขายได้หลากหลายแนวทางไหม ก็อยากจะมาเปรียบเทียบให้ได้ดูนะครับ ก็ลองลองดูนะครับว่า ต้นทุนเรายังยังกับมีแสนหนึ่งนะครับ สมมุติเรามีสักแสนหนึ่งนะครับแล้วชุดนี้มีสัก อ่าทั้งหมด สมมุตินะครับอ่าชุดนี้มีสักห้าตัวหกตัวเงี้ยเรามีแสนหนึ่งแล้วเราก็อาจจะมี เหมาเลยบางท่านบางท่านก็อ่าที่เขาเลิกเลี้ยงนะครับ ก็อาจจะขายในราคาที่ไม่แพงครับบางทีเราได้มา ยกชุดอะไรเงี้ยครับ แสนหนึ่งแสนนิดๆอะไรเงี้ยครับ มันก็ดียังดีกว่าที่เป็นหัวโล้น ในราคาหกเจ็ดหมื่นนะครับเพราะว่าอ่าอย่างกับหกเจ็ดหมื่นเราก็ได้ตัวแล้วก็บางทีอีกตัวหนึ่งก็อาจจะเป็นงัวสาวท้องตัวหนึ่งสาวตัวหนึ่งนะครับแต่ว่าแบบนี้ก็จะได้หลายตัวหน่อยนะครับอ่าให้เรา ลองสังเกตนะครับเปรียบเทียบดูนะครับว่า มันมีอะไรที่แตกต่างกันนะครับ อย่างนี้ก็มันรุ่นชุดต่อไปมันก็สามารถที่จะมีพันธุกรรมที่ดีขึ้นนะครับอย่างนี้นะครับ มันก็จะดีขึ้นเรื่อยๆนะครับแต่ว่าต้นทุนเราก็ ต่ำเริ่มจากต่ำแล้วก็พัฒนาพันธุกรรมแต่ต้องใช้เวลานิดนึงครับ สองถึงสาม ปีขึ้นไปนะครับมันก็จะเห็นความประสบสำเร็จได้นะครับ นี่นะครับจุดนี้ อันนี้ไม่ได้ลงอะไรขายหรือว่าอะไรครับจะมีสองตัวนี้นะครับที่ยังไม่ได้อ่าอัพให้พี่น้องได้ดูครับ สองตัวนี้นะครับ ที่จะลงขายก็คือว่ารอให้เขา กินหญ้าให้สมบูรณ์กว่านี้นิดนึงนะครับแล้วถึงจะลงขายให้พี่น้องได้ ชมกันครับเป็นงัวสาวที่ยังไม่ท้องนะครับ ก็รอติดตามได้เลยครับราคาไม่แรงแน่นอนครับตัวนี้นะครับ สองตัวนี้นะครับหรือว่ายกคู่ก็มีราคาพิเศษไปนะครับ ก็วันนี้นะครับผมศรีตา Channel นะครับถ้าชื่นชอบก็ขอให้กดไลค์ขอให้กดแชร์ขอให้กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปกันต่อๆไปนะครับซึ่งวันนี้ผมมีแนวทางแล้วแนวคิด เพียงเท่านี้นะครับถ้า มีข้อผิดพลาดอะไรก็คอมเมนต์ บอกกันได้นะครับแล้วผมจะนำมาแก้ไข ให้เร็วที่สุดนะครับ วันนี้ผมลาพี่น้องไปเพียงเท่านี้นะครับขอขอบคุณครับ